ยืนยันแล้ว Notting Phone 2A Plus ชายชิปดมนเซตี7,350โปรเตรียมเปิดตัว31กาคมนี้ก่อนหน้านี้ทาง n o t h i n g ประกาศยืนยันการเปิดตัว Phone 2A Plus ในวันที่31กคมนี้ที่เรียนเดียครับล่าสุดก็ได้มีการเผยถึงสเปคออกมาผ่านทาง X ที่เตรียมจะใช้ชิปรุ่นใหม่ของทาง MediaTek ด้วยครับโดย Phone 2A Plus ยืนยันการใช้ชิป Dimensity 7,350 Pro ซึ่งเป็นชิปแบบ Euclusive ที่เข้ามาใช้งานในรุ่นนี้โดยเฉพาะเลยครับและไม่น่าจะได้เห็นชิปตัวนี้อีกในสมาร์ทโฟนรุ่นอื่นด้วยครับโดยชิปรุ่นนี้มี8คอร์ความเร็วสูงสุดที่3.0 g h z และในชิปรุ่นใหม่นี้ก็จะทำให้ Phone 2A Plus มีความเร็วเพิ่มขึ้น10%เมื่อเทียบกับ Phone 2A ทั้งยังได้ GPU แบบ Mali G610 MC4 ที của ่แรงขึ้นกว่าเดิมถึง30%เอ